แนวคิดเหรอคะ แนวคิดในการตกแต่งร้านเนี่ยก็มาจากดูจากลูกค้าโดยกลุ่มลูกค้าของสปาเนี่ย ต้องการกลุ่มลูกค้าของเราเป็นต่างชาติ และการเข้ามาในประเทศไทยมาทำสปาเขาก็ต้องการเอ่อในเรื่องของ ความ สงบสะดวกสบายแล้วก็สวยงาม ค่ะก็เลยตกแต่งให้มีเอกลักษณ์เหมือนกับเป็นไทยเป็น ล้านนาผสมกันค่ะ เหตุผลที่เลือกสไตล์นี้ในการตกแต่งร้านเนื่องจากว่า เอ่อ เป็นสปา นะคะแล้วก็เปิดอยู่เชียงใหม่ เชียงใหม่ เป็นสไตล์เหนือ จริงๆก็ไม่ใช่คนเชียงใหม่นะไม่ใช่คนเหนือแต่คิดว่า เอ่อ คนที่มาหรือลูกค้าที่มาเนี่ยก็อยากจะสัมผัสบรรยากาศเหนือ บรรยากาศสไตล์ล้านนา มีโคมมีตุง มีไฟสวยงามแล้วก็มีเอ่อภาพวาดที่เป็นเอกลักษณ์ของล้านนาก็เลยคิดว่า น่าจะโดนใจลูกค้าค่ะ ที่เป็นชาวต่างชาติ เอ่อสไตล์การตกแต่งร้านแน่นอนค่ะมีมีผลต่อการดึงดูดใจลูกค้าเนื่องจากลูกค้าเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของที่ร้านเนี้ยเป็นต่างชาติ ถ้าเป็นคนไทยคงไม่เข้าร้านมีตุงห้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาว่ามันรก หรืออาจจะชินตาแต่ว่าถ้าเป็นต่างชาติเข้ามาเนี่ยเขาจะดูแบบ สวยอลังการ แล้วก็อย่างน้อยเข้ามาในประเทศไทยสักครั้งหนึ่งก็มีโอกาสได้เข้ามาใช้สปาแบบนี้สักครั้งหนึ่งเนี่ย คิดว่ามีผลต่อ ความดึงดูดใจของลูกค้าค่ะ เอ่อคนไทยก็ใช้ได้นะคะราคาไม่แพงแค่แค่ร้านสวยเท่านั้นเอง แค่เนี้ยค่ะ